ทักทายจากสวีเดนค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่แล้วเรามีโอกาสได้ไปเดินตลาดนัดโบราณ หรือตลาดนัดช่วงยุคกลางของคนสวีเดนค่ะ ในตลาดนัดนี้มันจะแปลกอย่างหนึ่งคือเขาจะขายสัตว์ มีม้า มีแพะ มีไก่ มีแมว มีกระต่าย มีสัตว์อีกหลายอย่าง ให้ผู้คนที่ไปเดินตลาดนัดได้เลือกซื้อเอาไปเลี้ยงดูค่ะ ในตลาดนัดยังมีของขายมากมายนะคะ มีทั้งอาหารและของแฮนด์เมดที่คนในหมู่บ้านเอามาขาย เดินเพลินมากเลยค่ะ พวกขนมปังนี้ก็จะเป็นของพวกแฮนด์เมดหรือหมวกต่างๆ ก็จะถักด้วยมือค่ะ หรือแม้แต่รถแท็กซี่ในสมัยก่อนก็มีนะคะ รูปทรงของรถสวยมากค่ะ เป็นที่น่าอนุรักษ์เอาไว้ให้ลูกหลานได้ดูมากเลยค่ะ ที่ตลาดนัดแห่งนี้จะมีแม้กระทั่งเครื่องจักสานนะคะ พวกตะกร้า ตะกร้าไว้ใส่หนังสือพิมพ์ ตะกร้าเก็บเห็ดเก็บแปก็มีค่ะ ราคาก็ค่อนข้างถูกนะคะ มีตั้งแต่ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สามร้อยห้าสิบ ค่ะ ตลาดนัดแห่งนี้เดินเพลินมากเลยค่ะ และสินค้าต่างๆที่เขาเอามาขายเราสามารถต่อรองราคาได้ด้วยนะคะ เดือนหน้าตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าในเขตเมืองของเราก็จะมีตลาดนัดอีกครั้ง แต่จะเป็นตลาดนัดอาหาร ผู้คนทั่วโลกก็จะเอาอาหารมาวางขาย ถ้าเราได้มีโอกาสเดี๋ยวเราจะทำคลิปมาฝากเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ